โครงการบ้านสิริธาดาบ้านขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำบนเนื้อที่ 92 ตารางวาค่ะ บ้านสไตล์โมเดิร์นคอนเทมโพรารีค่ะ ชั้นเดียวค่ะ พื้นที่ใช้สอย 148 ตารางเมตรค่ะ จุกๆกันไปเลย พิกัดค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ บ้านร่องคำหลวงค่ะ ตำบลแม่นาเรือ อำเภอเมือง จังหวัดพะเยาค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ห่างจากมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ เพียงแค่ 6 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ แล้วก็ห่างจากตัวเมืองพะเยาค่ะ ประมาณ 14 กิโลเมตรนะคะ และถ้าหากว่าใครค่ะจะไปสี่แยกแม่ต๋ำนะคะ จากบ้านหลังนี้ไปก็ประมาณ 11 กิโลเมตรเท่านั้นเอง นี่เลยค่ะ พื้นที่ด้านข้างของตัวบ้านนะคะ แต่งสวนเอาไว้ให้เรียบร้อยค่ะ เจ้าของบ้านนะคะไม่ต้องคิดเองเลยนะคะ เจ้าของโครงการเขาตกแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยสำหรับระเบียงตรงนี้นะคะ สามารถเอาไว้นั่งพักผ่อนได้ด้วยค่ะ หาชุดเก้าอี้สวยๆนะคะ มาตั้งไว้ตรงนี้ค่ะ ไว้จิบกาแฟตอนเช้าปาร์ตี้สังสรรค์ตอนเย็นค่ะ พื้นที่ใช้สอยทุกตารางเมตรนะคะ เราออกแบบให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงเลยทุกพื้นที่ค่ะนี่เลยค่ะ โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะคะสำหรับใครที่ชอบปลูกต้นไม้ค่ะ กระถางต้นไม้นะคะ เจ้าของก็ออกแบบที่วางมาให้เรียบร้อยค่ะ และถ้าหากว่ามองจากระเบียงตรงนี้ออกไปนะคะ ก็จะเห็นวิวด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ บอกเลยหลังนี้นะคะ ใครจองก่อนได้เปรียบค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะ ไม่มีบ้านใครบังนะคะ แล้วก็จะไม่มีใครบังวิวเราด้วยค่ะ เพราะเป็นบ้านหลังหัวมุมนั่นเอง นี่เลยเข้าไปดูด้านในกันค่ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องรับแขกค่ะ กว้างๆยาวๆกันไปเลยนี่ตกแต่งสวยๆนะคะ โคมไฟนี่เลยค่ะ ด้านในนะคะก็จะตกแต่งออกสไตล์มินิมอลมินิมอลนิดนึง นี่เลย โคมไฟเก๋ๆค่ะ แต่งไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ผนังค่ะฝั่งที่ติดทีวีนะคะ เราก็มีลูกเล่นนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ นี่เลยตัดผนังนะคะ สีน้ำตาลค่ะ นี่ ทำให้บ้านมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปเดินสำรวจห้องต่างๆกันค่ะ ไปดูที่ห้องนอนใหญ่กันก่อนเลยสำหรับห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ กว้างๆกันไปเลยค่ะ มองจากหน้าต่างออกไปนะคะ เห็นวิวภูเขาด้วยนี่เลย วิวสวยไม่สวยดูเอาเองเลยค่ะ ใครอยากอยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะคะ วันนี้เปิดจองหลังนี้ค่ะสำหรับโครงการบ้านสิริธาดานะคะ นี่เลยวิวภูเขาสวยมากๆนะคะ แล้วนอกจากนั้นค่ะทางโครงการนะคะเขาก็ยังมีโปรเจกต์นะคะทำสวนหย่อมค่ะสวนสาธารณะนะคะ เอาไว้ให้ลูกบ้านเนี่ยได้พักผ่อนกันด้วยค่ะ นี่นะคะ วันนี้ค่ะหลังแรกค่ะเราเปิดจองนะคะ จองแค่ 5,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวค่ะ ไปดูสไตล์การตกแต่งห้องน้ำของเขานิดนึง นี่เลยมินิมอลนะคะ สีขาวตัดสีไม้ค่ะนี่โคมไฟก็เก๋มากๆนะคะ สะอาดตาค่ะทุกคนนี่เลย สวยๆน่ารักน่ารักนะคะ โถสุขภัณฑ์ค่ะ กระเบื้องนะคะ ก็เข้ากันค่ะนี่ค่ะ ช่องวางของก็มีให้นะคะ คิดเอาไว้ให้เสร็จเลยนี่ แถมเครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ให้ด้วยค่ะ ติดตั้งไว้ให้แล้วนะคะ กระจกค่ะอ่างล้างหน้านะคะ ตู้เก็บของค่ะ สวยๆเก๋ๆกันไปเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจนะคะ ห้องถัดไปกันค่ะทุกคน ต้องบอกว่าพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านเขากว้างจริงๆนะคะ แนะนำให้ทุกคนค่ะ มาดูของจริงตัวจริงนะคะ ชอบสนใจจองได้เลยค่ะ แอดมินให้บริการค่ะ ดูแลการขายให้ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ นี่มองจากห้องรับแขกออกไปเห็นโรงรถแล้วก็ประตูหน้าบ้านนะคะ ประตูหน้าบ้านก็เก๋มากๆนะคะสำหรับโรงจอดรถค่ะ จอดรถได้2คันนะคะ กว้างๆเลย แล้วก็ เพดานนะคะ เราก็ใช้เป็นแบบไม้ระแนงนะคะทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ห้องนอนเล็กนะคะ ห้องที่1ของตัวบ้านค่ะ โคมไฟน่ารักมากๆนะคะ นี่เลยสไตล์การตกแต่งของบ้านหลังนี้ค่ะ ใครนะคะ มีครอบครัวค่ะ มาเลยจ้ะสำหรับหลังนี้นะคะ เหมาะมากๆไปดูห้องถัดไปกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งนะคะ อยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ นี่มาดูหลังนี้กันนะคะ ห้องนี้ค่ะ สำหรับโครงการสิริธาดานะคะ แปลงแรกของเราค่ะ ก็จะมีด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ 8 หลังนะคะ อันนี้ก็เป็นหลังแรกค่ะ ที่เราเริ่มทยอยขึ้นแล้วนะคะอันนี้ห้องน้ำนอกห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ในโซนห้องรับแขกค่ะ นี่เลย สวยๆน่ารักนะคะมินิมอลค่ะ กระจกนะคะ สุขภัณฑ์ค่ะ เก๋มากๆ นี่ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ อันนี้ก็แถมไว้ให้ติดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เราแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้2เครื่องนะคะ เครื่องปรับอากาศนะคะ หรือว่าแอร์เนี่ยเราก็จะแถมให้2เครื่องเช่นกันนะคะ ปูหญ้าสนามจัดสวนเราแถมให้ค่ะ มาดูห้องครัวกันค่ะทุกคนนี่เลยต้องบอกว่าห้องครัวเขาเก๋มากๆนะคะ ไม่ค่อยเห็นโครงการไหนทำแบบนี้นะคะ นี่เลย โคมไฟน่ารักค่ะ มีเคาน์เตอร์บาร์เก๋ๆให้ด้วยนะคะสำหรับสายดื่มสายชิลค่ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับโครงการสิริธาดาค่ะ บ้านสวยสไตล์โมเดิร์นคอนเทมโพรารีค่ะ บรรยากาศนะคะ วิวเขาบรรยากาศดีนะคะ วิวสวยนี่เลยมองจากห้องรับแขกไปนะคะ วิวสวยมากๆ ประตูบ้านก็สวยเก๋ดูดีมีสไตล์ทุกพื้นที่จัดสรรเอาไว้แล้วอย่างดีนี่โซนนี้ก็นั่งเล่นได้นะคะ โซนนี้ก็สำหรับคนที่ชอบปลูกต้นไม้ค่ะเอากระถางมาวางได้นะคะ แต่งไว้ให้สวยๆเก๋ๆเลยค่ะ แล้วก็รั้วนะคะเขามีความเป็นส่วนตัวสูงมากนะคะ เพราะรั้วเราสูงอยู่ประมาณ 2 เมตรค่ะทุกคนนี่เลย คิดแทนลูกค้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับหลังนี้ค่ะ ราคาขายนะคะ เริ่มต้นที่ 2,490,000 บาทค่ะ ของแถมจัดเต็มนะคะ แล้วก็ใครค่ะที่อยากจะมาดูบ้านของจริงนะคะ เบอร์โทรค่ะโชว์อยู่หน้าคลิปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โทรเข้ามานัดวันเวลาเปิดบ้านชมบ้านกันได้เลยค่ะ นัดได้ทุกวันนะคะ นี่เลย 0987485337 ค่ะ 0956909356 นะคะ ID Line ค่ะ KANNANAT1982 ค่ะ อยากอยู่ในพื้นที่แบบนี้วิวแบบนี้ห้ามพลาด